สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีมีนดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะผมในเดือนธันวาคม EP หลังนะครับแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์หรือก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมีนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไพ่ใบแรกนะผมไพ่ขึ้นมาว่า Ten of Swords เข้ามาหรือไพ่10ดาบ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงภาพของคนคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาถูกดาบปักไว้หมดเลยอะเหมือนกับเขาอยากจะลุกไปอยากจะ move on นะใครหลายคนในที่นี้เคยเจ็บปวดเคยเสียใจและอยากจะบอกตัวเองไหมครับว่าเราต้องลุกนะเราต้องลุกขึ้นยืนให้ได้นะเราต้อง move on ให้ได้นะชาวราศีมีนมีหลายๆท่านเนี่ยเป็นแบบนี้เลยไปอยากจะไปต่ออยากจะลุกขึ้นยืนอะแต่เหมือนกับไพ่10ดาบอะมันรักมากมันก็เลยเจ็บมากมันก็เลยเหมือนกับถ้าเปลี่ยนใจให้ลุกขึ้นยืนได้ถ้าเปลี่ยนใจให้ไปได้เนี่ยให้เดินจากใครไปง่ายๆหรือว่าเลิกรักใครได้ง่ายๆเนี่ยเราคงทำไปแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ Ten of Swords ใบนี้เหมือนกับไม่มีความเจ็บปวดความเสียใจหรือว่าการที่เหมือนกับคุณถูกดาบหลายๆเล่มอะทิ่มแทงคุณอยู่เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนกับชาวราศีมีนท่านเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่แพ้กลางคืนนะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันตอนที่ตกกลางคืนทีไรเนี่ยเราคิดถึงใครสักคนหนึ่งนอนก็เหมือนกับนอนฝันร้ายหรือว่านอนด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับ นอนไม่ค่อยหลับอะหรือไพ่10ดาบใบนี้ว่ามันตกกลางคืนทีไรหรือว่าตอนกลางคืนทีไรหรือว่าตอนที่เรานึกถึงเขาทีไรนึกถึงภาพของคนที่เรารักทีไรเนี่ยมักจะมีไพ่10ดาบขึ้นมาเสมอเลยเหมือนถูกเข็มทิ่มแทงตามร่างกายเหมือนถูกดาบปักทำตามร่างกายอะเหมือนกับอยู่ๆก็เจ็บอยู่ก็เสียใจอยู่ก็ร้องไห้แค่นึกถึงเขาแค่นั้นเองแค่หลับตาแล้วเห็นภาพเขาเนี่ยก็เจ็บไปทั้งหัวใจนั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ย ขึ้นมาว่า The Strength เข้ามานะครับ The Strength ในที่นี้เป็นไพ่ของคนที่เหมือนกับ ตรงข้ามกับ10ดาบเลยเพราะ The Strength ในที่เหมือนกับผู้หญิงเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาปกติเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยเขาแข็งแรงเขาอยู่กับสิงโตได้ด้วยและ The Strength ในนี้เหมือนกับเขาสามารถ control ตัวเองได้เขาสามารถควบคุมความรู้สึกตัวเองได้อะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเหมือนกับสภาพของตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนน่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยท่านเนี่ยตกกลางวันเนี่ยใครหลายคนอาจจะคิดว่าชาวราศีมีนเนี่ยไม่เป็นอะไรอยู่ได้ตามปกติคนรักของชาวราศีมีนที่ทิ้งกันไปที่ทำร้ายคุณหรือว่าเขาทะเลาะคุณไม่เข้าใจกันเนี่ยหรือเลิกกันไปก็ตามเขาจะคิดว่าชาวราศีมีนเนี่ยหลายท่านเนี่ยคิดว่าเราอยู่ได้แล้วคิดว่าเราปกติคิดว่าเราไม่เป็นอะไรคิดว่าเราไม่รู้สึกอะไรคิดว่าเราไม่ได้ร้องไห้คิดว่าเราไม่ได้เจ็บปวดหรือเสียใจด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไพ่ Ten of Swords กับไพ่ขึ้นมา The Strength ใบนี้เนี่ยเหมือนกับใช่ครับตอนกลางวันเราอาจจะดูเป็นแข็งแกร่งเราอาจจะดูเป็นคนที่ปกติแต่พอกลางคืนไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราเหมือนกับแพ้กลางคืนทำไมถึงต้องเจ็บปวดถึงเสียใจใครจะรู้ว่าหลังที่เราจะกลับไปทำงานกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยหลังที่เรากลับไปอยู่ที่บ้านคนเดียวกลับไปเหมือนกับอยู่คนเดียวเนี่ยเราอาจจะแอบร้องไห้อยู่ก็ได้แอบเจ็บปวดแอบเสียใจอยู่ก็ได้หรือว่าเรานึกถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ยภาพมันเข้ามาในหัวเนี่ยเราอาจจะเจ็บปวดเสียใจอยู่ก็ได้ทั้งที่เหมือนกับ ภายนอกร่างกายเราดูปกติ แขนขาก็ไม่ได้เป็นแผลอะไรนะครับผม หน้าตาเราก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยยังยิ้มกับคนทั่วไปยังทำงานปกติ ใช้ชีวิตปกติ แต่ใครจะรู้ว่าตกกลางคืนหรือว่าพอรู้สึกถึงใครสักคนหนึ่งคิดถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันเจ็บไปทั้งหัวใจเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่สองใบนี้เหมือนกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับอาจจะแพ้กลางคืนเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับดึกแล้วเหมือนกับไม่ยอมนอนอ่ะเจ็บปวดนอนหลับก็ยาก นึกถึงเขาอย่างเงี้ยฝันร้ายอย่างเงี้ยเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้เหมือนแพ้กลางคืนประมาณนั้น เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่แปดดาบ นะครับไพ่แปดดาบหรือ Eight of Swords เป็นที่เป็นภาพของคนคนหนึ่งเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาถูกเชือกพันธนาการเอาไว้อะ และถูกดาบเนี่ยหลายๆเล่มเนี่ยปักล้อมรอบอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าชาวราศีมีนควรจะบอกคนที่คุณรักนะว่า ถ้าเราสูญเสียเขาไปเนี่ยเราก็เหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่รู้จะอยู่ยังไงอะนะครับช่วยกลับมาทำให้ใจของกันและกันเนี่ยเป็นแผลได้หรือเปล่า ช่วยมาบอกเลิกกันอีกสักครั้งได้หรือเปล่า ช่วยกลับมาทำร้ายกันอีกครั้งนึงได้หรือเปล่า ถ้ากลับมาแล้วทำร้ายกันแต่ไม่เลิกรักกันน่ะถ้ากลับมาทำร้ายกันแต่ยังกลับมาอยู่ด้วยกันน่ะชาวราศีมีนยอมนะเพราะฉะนั้นไพ่แปดดาบใบนี้บอกว่ามันเจ็บตรงที่ว่าตอนนี้เขาไปไหนต่อไหนแล้วแต่เราเหมือนกับคนที่ยังผูกพันธนาการตัวเองไว้อยู่อะเหมือนกับยังผูกมัดตัวเองเอาไว้ความเจ็บปวด ผูกมัดตัวเองเอาไว้ไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไงดีเรื่องของความรักนี้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับความรักครั้งนี้ว่าเราจะไปต่อยังไง เราจะเดินต่อไปยังไง ถ้าสูญเสียเขาไป ถ้าสูญเสียเขาไปเนี่ย สูญเสียรักนี้ไปเนี่ย เราจะอยู่ยังไง จะทำแบบไหนดี เพราะฉะนั้นไพ่แปดดาบใบนี้ว่าเหมือนกับการที่เราผูกตัวเองเอาไว้ผูกพันมากๆ ยิ่งรักมากก็ยิ่งเจ็บมาก ยิ่งรักใครสักคนหนึ่งมากเนี่ย ก็เลยทำให้เราเนี่ย move on ยากนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่แปดดาบไพ่หลายคนอาจรู้สึกเหมือนกับไพ่10ดาบเข้ามาด้วยกับ The Strength เจ็บปวดเสียใจอยู่แต่ไม่ได้ให้ใครรู้ไม่ได้ใครเห็นนะ มีแต่ตัวเราเท่านั้นแหละที่รู้ว่าเราเจ็บปวดเรารักเขามากแค่ไหน เราเสียใจกับเขามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้บอกว่าคนหลายคนทั่วไปเนี่ยจะคิดว่า The Strength เข้ามา ชาวราศีมีนแข็งแกร่งอยู่ได้ไม่เป็นอะไรร้องไห้ไม่เป็น เจ็บไม่เป็น คิดว่าเราเหมือนกับคนคนหนึ่งที่แข็งแกร่งอะแต่ความจริงลึกๆในใจเนี่ยใครจะรู้ว่าเรายังเจ็บอยู่ทุกวันนี้เลย เรายังเสียใจอยู่เลย แค่นึกถึงเขาแค่พูดถึงเขาหรือว่ามีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความทรงจำเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยมันก็ยังทำร้ายเราอยู่ในทุกๆวันเลยอะเราอาจจะไม่ได้เห็นเขาแล้วนะ แต่เหมือนกับภาพความทรงจำเนี่ยบางคนเนี่ยยังทำร้ายเราอยู่ในความทรงจำอยู่เลย ยังทำร้ายเราอยู่ในความรู้สึกอยู่เลย เพราะฉะนั้นบททั้งมวลของไพ่3ใบนี้คือบอกชาวราศีมีนเนี่ยท่านว่าถ้าเกิดใครเป็นแบบนี้เนี่ยมันมีไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Wands เข้ามาหรืออัศวินถือไม้เท้าไพ่ใบนี้คือบ่งบอกของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาขี่ม้าขาวแล้วก็ถือไม้เท้าดีๆมาให้คุณถือดอกไม้มาให้คุณน่ะแล้วเหมือนกับขี่ม้าขาวแล้วก็เหมือนกับใส่ชุดอัศวินสีทองมา เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยถ้าเกิดคุณล้มอยู่เนี่ยคุณเจ็บปวดคุณเสียใจคุณ move on ไม่ได้เนี่ยไพ่ใบนี้คือบ่งบอกว่ามีคนต้องการมากมายนะที่เขาต้องการเข้ามาหาคุณเอง ที่เขาอยากจะเข้ามาหาคุณเอง ที่เขาพร้อมจะดูแลคุณ ที่เขาพร้อมที่จะเหมือนกับหยิบยื่นความรักที่มันดีๆหยิบยื่นความสุขหยิบยื่นความรักที่มันโรแมนติกความรักที่มันแสนหวานน่ะให้กับคุณ และผู้ชายคนนี้ลักษณะของเขาคือเหมือนกับผู้ชายที่เคร่งขรึม ผู้ชายที่เหมือนกับชอบเรามากๆ หรือว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อเราพยายามต่อสู้เพื่อเราพยายามให้เราเนี่ยมองเขาบ้างเห็นเขาบ้างว่าเนี่ยเขารักคุณอยู่นะเขากำลังต่อสู้เพื่อคุณอยู่นะเขากำลังจีบคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือบ่งบอกคุณอาจจะพบผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนกับอาจจะดูเป็นหนุ่มอยู่วัยหนุ่มนะครับรูปร่างก็อาจจะไม่ได้อ้วนอาจจะท้วมๆหรือผอมนะครับที่ค่อนข้างจะเหมือนกับมีความมั่นคง มีความมั่นคง นะครับในเรื่องของการใส่ชุดอัศวินสีทองนะครับลักษณะหน้าตาก็จะเป็นเหมือนกับคนที่มุ่งมั่นคนที่เคร่งขรึมคนที่ตั้งใจทำอะไรต้องตั้งใจทำให้ได้อย่างเงี้ยคุณอาจจะพบเจอคนแบบนี้เข้ามาซึ่งตอนนี้เขาอาจจะตั้งใจในการที่เหมือนกับเอาชนะใจคุณให้ได้หรือพยายามทำให้คุณเนี่ยไปกับเขาให้ได้หรือมีความสุขกับเขาให้ได้อะเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าเมื่อเขาเลือกรักใครแล้วเมื่อเขาต้องการใครแล้วเนี่ยคนคนนี้ก็จะเข้าหาชาวราศีมีนนั่นเองเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่นี้นะครับ3ใบนี้คือคุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจอกหักหรือร้องไห้มาแล้วก็ตาม แต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยคือไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือไม้เท้า มีคนมากมายที่เขาเห็นคุณค่ามีคนมากมายที่เขาต้องการคุณมีคนมากมายที่เขาอยากจะเอาคุณเนี่ยมาดูแลรักษานั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับผมมีไพ่ขึ้นมาว่าเราควรทำยังไงดีเนี่ยกับความเจ็บปวดความเสียใจที่มันเหมือนกับเรา move on ไม่ได้สักทีหนึ่ง ไพ่ใบนี้คือไพ่ควีนถือดาบเข้ามานะครับไพ่ควีนถือดาบใบนี้คือบ่งบอกของผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับเขาลองนั่งอยู่บนนี้นะครับผมเอื้อมมือออกไปแล้วก็เหมือนกับถือดาบรออยู่อะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่ามันมีแต่คุณเท่านั้นแหละที่ยังทำร้ายตัวเองอยู่มันมีแต่ชาวราศีมีนนั่นแหละที่เหมือนกับยังคิดและยังเจ็บปวดและยังทรมานและเหมือนกับไม่ต้องการจะเปิดรับความรักหรือยังปิดใจอยู่หรือยังไม่ต้องการความรักหรือไม่ต้องการใครเลยอะ เพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือดาบใบนี้บอกชาวราศีมีนหลายท่านว่าคุณอย่าเป็นคนแบบนี้เลยอย่าไปเป็นเหมือนกับคนที่เราไม่ต้องการความรักเราเกลียดความรักเราเกลียดเขาอะเขาทำร้ายเราเราเลยรู้สึกเหมือนกับเราไม่ต้องการอะไรอีกแล้วคุณเหมือนกับคนที่ทำร้ายตัวเองนะ เพราะฉะนั้นไพ่เป็นคือการเตือนสติหลายๆท่านว่าคุณกำลังทำให้ตัวเองเนี่ยเจ็บปวดอยู่นะคุณกำลังให้ตัวเองเนี่ยเย็นชาเป็นคนไร้ความรู้สึกเป็นคนที่เย็นชาเป็นคนที่ชินชากับความรักอะเพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือดาบหมายถึงว่ามันไม่มีใครเลยนะนอกจากคุณเนี่ยแหละที่จะปฏิเสธคนอื่นที่จะไม่เจอความรักดีๆก็เพราะคุณเนี่ยแหละเอาแต่จมอยู่ความเจ็บปวดจมอยู่ความเสียใจจมอยู่การผูกมัดแบบนี้เพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือดาบบอกว่าพยายาม วางดาบอันนี้ลงได้แล้วกี่ครั้งแล้วที่คุณนึกถึงเขากี่ครั้งแล้วที่คุณรอคอยเขาเหมือนกับที่คุณเอื้อมมือเนี้ยถามว่าเขาจะกลับมาไหมไม่กลับเราร้องไห้นะไม่กลับฉันเสียใจอยู่นะไพ่ใบนี้บอกว่า ควีนถือดาบถ้าเขาคือคนที่ใช่ถ้าเขาคือคนที่รักคุณถ้าเขาคือคนที่คุณต้องการและเขาต้องการคุณเช่นกันเนี่ยถ้าเขาจะกลับมาเนี่ยยังไงก็กลับมายังไงมันก็คือคนที่ใช่อยู่ดีแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยต่อให้คุณคบกันไปกี่ปีกี่ปีเนี่ยสุดท้ายมันก็ปลายทางมันก็คือเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือดาบไปเนี่ยว่ามันคือความรักของชาวราศีมีนเนี่ยท่านที่เหมือนกับพยายามวางดาบนี้ลงได้แล้วนะหยุดร้องไห้หยุดคิดถึงใครสักคนหนึ่งต้องหักใจยอมหักใจยอมตัดขาดยอมตัดใจซะบ้างแม้มันจะต้องเจ็บแม้มันต้องเสียใจแต่ ก็ต้องทำให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า9ถ้วยเข้ามาสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยท่านถ้าเกิดคุณถามว่าความรักของเราจะเป็นยังไงต่อไปบ้างเนี่ยในช่วงของเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า9ถ้วยเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานั่งมองถ้วยต่างๆเนี่ยแล้วก็มองผลไม้ที่มีให้เลือกความจริงชาวราศีมีนเนี่ยท่านค่อนข้างจะมีความสุขในตัวของคุณเองอยู่แล้วนะเราเองไม่ต้องมานั่งทำร้ายตัวเองเราเองไม่ต้องมานั่งเกลียดความรักเราเองไม่ต้องมานั่งชินชากับความรักแต่อยากให้คุณเนี่ยเป็นเหมือนกับความรักไพ่9ถ้วยอะ พยายามมองความรักเป็นเหมือนกับความสุขพยายามมองความรักว่าเหมือนกับเป็นเรื่องที่ถ้ามันจะใช่ยังไงมันก็ใช่พยายามคุยไปเรื่อยๆพยายามมีความสุขกับมันพยายามมองมันในแง่ดีให้ได้ พยายามมองมันเหมือนกับคนคนหนึ่งที่มองถ้วยหลายๆใบอะแล้วเหมือนกับเราเป็นฝ่ายเลือกนะเราเป็นฝ่ายที่เขาต้องแคร์เรานะเราเป็นฝ่ายที่เหมือนกับอยากจะรักก็รักไม่อยากจะรักก็ไม่ต้องแคร์มันอะเพราะฉะนั้นไพ่9ถ้วยกับอัศวินถือไม้เท้าไว้นึกว่ามีคนที่เขาจะแคร์คุณมีคนที่พร้อมจะดูแลคุณมีคนพร้อมจะเหมือนกับเอาความมั่นคงเอาความสุขให้คุณเองแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยแหละเจอคนที่ใช่หรือยังเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าคุณคุยกับใครก็ตาม แล้วมันยังไม่รู้สึกถึงความรักไม่รู้สึกถึงความรู้สึกว่าเราเลือกคนนี้นะเรารักคนนี้แล้วนะไพ่มินี่เหมือนกับคุยกันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกอะถ้าไม่รู้สึกก็ไม่ต้องรู้สึกไม่ได้บังคับใจตัวเองในการที่จะไปเปิดใจหรือไปรักใครแต่ไพ่9ถ้วยบอกว่าแคร์ตัวเองบ้างนะครับเราเป็นฝ่ายเลือกบ้างไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยถูกทำร้ายถูกทำให้รู้สึกเจ็บปวดเสียใจก็กลัวความรักแล้วก็ทำร้ายตัวเองอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมมีไพ่ขึ้นมาว่า Death เข้ามานะครับไพ่หลายคนอาจจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Death อะเข้าใจนะว่าความรักของชาวราศีมีนเนี่ยท่านคุณหยิบยื่นดอกไม้ให้ใครสักคนหนึ่งไปหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ใครสักคนหนึ่งไปหยิบยื่นความสุขหยิบยื่นความรักใครสักคนหนึ่งไปแต่เห็นไหมผมว่าคนบางคนเนี่ยเขากลับไม่เห็นคุณค่าคุณเลยเพราะฉะนั้นเขากลับเอาความเจ็บปวดเอาความเสียใจมาให้คุณน่ะอยากให้คุณเก็บดอกไม้เก็บสิ่งดีๆอันเนี้ยเอาไว้ให้ตัวเองหรือเอาไว้ให้คนที่เหมาะสมดีกว่าใครทำร้ายเราใครทำเอามีดมาให้เราหรือว่าทำให้เราเจ็บปวดเสียใจเนี่ยอย่าหวังว่าเราจะยื่นดอกไม้ให้เขาตลอดอย่าหวังที่เราจะหยิบยื่นสิ่งดีให้เขาไปเพราะฉะนั้นไพ่เดทหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนได้นะในเรื่องของความรักอะเราหยิบดอกไม้เนี้ยไปให้ใครหยิบความรู้สึกดีๆให้ใครหยิบสิ่งมีค่าให้เราให้ใครไปเนี่ยเขาต้องให้หัวใจกลับคืนมาให้ความรักความรู้สึกดีเนี่ยกลับคืนมาไม่ใช่เป็นเหมือนกับไพ่เดทอะคุณกำลังหยิบยื่นความรักให้กับคนที่เหมือนกับหัวใจตายด้านอยู่หรือเปล่าคุณกำลังถามตัวเองอยู่หรือเปล่าว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีหัวใจหรือเปล่านะเขามีหัวใจให้เราบ้างหรือเปล่าเขารักเราบ้างหรือเปล่านะใครหลายคนอยากจะถามแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Two of Pentacles หรือว่าไพ่2เหรียญแล้วก็ไพ่6ดาบขอดูไพ่2ใบนี้คู่กันนะกันไพ่2เหรียญกับไพ่6ดาบใบนี้ว่ามันเหมือนกับมีทาง2ทางให้คนนี้เลือกให้ชาวราศีมีนเนี่ยแหละเลือกหนึ่งทางคือไปต่อคือการกลับไปลองคุยกับเขาดูอีกสักครั้งหนึ่งลองกลับไป restart ลองกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ลองกลับไปลองดูอีกสักครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดเราทักเขาไปถ้าเกิดเราคุยกับเขาไปอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดเราต่อสู้เพื่อเขาอีกสักครั้งหนึ่งล่ะแม้เราจะไม่เป็นฝ่ายผิด พยายามหยิบยื่นดอกไม้ต่อไปพยายามทำร้ายตัวเองต่อไปล่ะไพ่ควีนถือดาบ พยายามทำร้ายตัวเองต่อไปรู้ว่าเจ็บรู้ว่าเสียใจรู้ว่าเขาเย็นชาแต่เราพยายามทำอีกสักครั้งหนึ่งล่ะไพ่สองเหรียญหมายถึงว่าชาวราศีมีนถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ลองต่อสู้ถ้าคุณไม่ได้ลองทำอ่ะผมบอกเลยไพ่สองเหรียญคือเหมือนกับลองทำดูสักครั้งหนึ่งนะก่อนที่คุณจะไปเลือกสิ่งอื่นก่อนที่คุณจะเหมือนกับตัดสินใจแล้วว่าเราจะไปอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ Two of Pentacles ใบนี้คือไพ่สองเหรียญคือการเหมือนกับเราลองกลับไปลองดูนะกลับไปลองคุยกับลองกลับไปทักทายลองหยิบยื่นดอกไม้สักครั้งหนึ่งให้เขาอ่ะก่อนที่เราจะเหมือนกับคนที่ไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีก เพราะฉะนั้นไพ่6ดาบบอกว่าถ้าเกิดใครยังเลิกกันไม่เกิน6เดือนเนี่ย ยังกลับไปคุยกันยังกลับไปต่อได้นะแต่ถ้าเกิดเลิกกันเกิน6เดือนแล้วเนี่ยไพ่6ดาบไปเนี่ยว่ามันเหมือนกับคนคนหนึ่งที่กำลังพายเรือนะผมแล้วก็หาทางไปหาทางขึ้นฝั่งหาจุดหมายปลายทางของเราให้ได้อะ อาจจะถูกทำร้ายมาเรือกำลังจะล่มกำลังจะจมลงแล้วคุณอาจจะถูกทิ้งไว้กลางทางก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่6ดาบใบนี้บอกชาวราศีมีนเนี่ยท่านว่าเรากำลังหาทางไปต่อกับความรักของเราอะแต่มันยากเหลือเกินที่6ดาบอาจจะเป็น6เดือนเกิน6เดือนมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเกิน6เดือนแล้วเนี่ยไพ่2เหรียญบอกว่า อันนี้คือการตอบของการทำนายดวงชะตาว่าอย่ากลับไปหาเขาอีกเลย ถ้าเกิดเขาไม่ต้องการ อย่ากลับไปหาเขาอีกเลย ถ้าเกิดเราต้องเจ็บปวดหรือเสียใจหรือว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลยกับสิ่งที่เขาทำมันเกินให้อภัยอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่6ดาบบอกว่าอย่าพยายามพายเรือทวนน้ำอย่าพยายามพายเรืออยู่ตรงกลางแม่มหาสมุทรนะผมกลางแม่น้ำกลางมหาสมุทรเพราะหน่อยเนี่ยเรือมันก็จะจมแล้วพยายามหาทางลงให้ได้พยายามหาทางไปที่ถูกต้องให้ได้พยายามหาทางขึ้นฝั่งให้ได้เข้าใจว่าชาวราศีมีนเนี่ยท่านเนี่ยจะไปต่อเรื่องความรักแต่คุณเองอาจจะเหมือนกับกำลังไปต่อคนเดียวอยู่หรือเปล่ากำลังรดน้ำต้นไม้ที่มันตายไปแล้วอยู่หรือเปล่ารดน้ำยังไงต้นไม้ที่มันตายไปเนี่ยก็ไม่มีวันที่จะกลับคืนมาหรือฟื้นคืนหรอก เพราะฉะนั้นไพ่6ดาบบอกว่ามันอย่าทำร้ายตัวเองอย่าทำให้ตัวเองเนี่ยรอใครสักคนหนึ่งอยู่โดยการที่เหมือนกับไม่ยอม move on ไม่ยอมไปไหน ความรักที่มันแย่ๆความที่มันจบลงไปหรือมันเจ็บปวดเนี่ยถ้ามันจบแล้วไงมันก็จบเราควรจะไปต่อเราควรจะเปลี่ยนมันเป็นพลังนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาไพ่ Ten of Cups เข้ามาคือบทสรุปความรักของชาวราศีมีนหลายท่านเลยว่าไพ่10ถ้วย2เหรียญแล้วก็6ดาบ ใครที่กลับไปลองดูเนี่ยผมคิดว่าอาจจะกลับมาคืนดีกับคนที่คุณรักก็ได้นะถ้าเกิดไม่เกิน6เดือนเนี่ยอาจจะกลับมาคืนดีกันอาจจะกลับมาลองคุยกันอาจจะลองมาปรับความเข้าใจกันอีกสักครั้งหนึ่งแต่สำหรับใครสักคนหนึ่งที่เกิน6เดือนไปแล้วเราตัดสินใจว่าจะ move on เนี่ยผมขอแสดงความยินดีด้วยว่าสุดท้ายเนี่ยไพ่10ถ้วยหรือ Ten of Cups ผู้ชายที่ขี่อัศวินถือไม้เท้าเข้ามาเนี่ยคือผู้ชายคนเดียวกับที่เขาอยากจะพร้อมจะเป็นครอบครัวกับเราอะคนที่พร้อมจะเป็นเหมือนกับความมั่นคงดูแลเราใส่ใจเราอยากจะมีชีวิตที่เหมือนกับ หยิบยื่นไม้เท้าอันนึงให้เราอะมีแค่เราเลือกเราคนเดียวก็เหมือนกับทำทุกอย่างเพื่อเราอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่10ถ้วยบอกว่ามันคือความรักที่เหมือนกับอยู่กันแบบพ่อแม่ลูกมีการเหมือนกับ10ถ้วยเห็นไหมครับความสวยงามความอบอุ่นความรักที่มีแบบความสุขอะรอคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปความรักของชาวราศีมีนท่านว่าตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปอะคุณมีเกณฑ์เจอความรักที่มีความสุขมีความมั่นคงมีการสร้างครอบครัวหรือว่าอย่างน้อยมันก็คือความรักที่มันเข้าใจความรักที่มันอบอุ่นความรักที่รักษาจิตใจดูแลกันและกันเนี่ยนะครับอย่างน้อยมันก็มีแค่เรามีความจริงใจไม่ได้มาหลอกลวงเราไม่ได้มาทำร้ายกันไม่ได้มาเหมือนกับหลอกให้เรารักแล้วก็จากไปอะ ทำให้เราเจ็บปวด ทำให้เราผูกพันทำให้เราเสียใจอะอาจจะถูกหลอกว่าเราต้องไปเลี้ยงดูเขาอาจจะถูกหลอกโดยการที่เหมือนกับเขาได้ทุกอย่างที่ต้องการจากเราไปแล้วก็ไปจากเราเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่า มันมีแต่คุณเท่านั้นแหละที่ยังผูกมัดกับความเจ็บปวดอยู่มันมีแต่คุณเท่านั้นแหละที่ยังถูกทำร้ายอยู่คนเดียวตอนนี้เขาจะไปไหนตอนไหนแล้วก็ได้นะตอนนี้เขาจะเป็นไพ่เดทอะ ไม่รู้สึกอะไรเหมือนคุณแล้วก็ได้นะเพราะฉะนั้นไพ่10ถ้วยบอกว่ามันมีความรักที่เป็นครอบครัวรออยู่คุณอาจจะเป็นครอบครัวกับคนเก่าหรือเป็นครอบครัวกับคนที่คุณจะ move on ต่อไปก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นไพ่ Oracle ใบนี้แนะนำชาวราศีมีนว่า my home is my castle นะครับผมไพ่ใบนี้ my castle นะผมขอโทษนะผู้ผิดไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับตอนนี้ความรักของคุณเนี่ยมันคือเหมือนกับบ้านของคุณหรือความรักของคุณเนี่ยมันคือปราสาทที่มันยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่หอคอยที่ถูกทิ้งเอาไว้อะเพราะฉะนั้นสำหรับใครหลายๆคนที่เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามถูกทิ้งไว้บนหอคอยเนี่ยเฝ้ารอเจ้าชายอยู่เนี่ยผมคิดว่าคุณอาจจะรอเจ้าชายมานานแสนนานแล้วรอคอยมาประมาณ99วันแล้วบางคนก็รอมา100วันแล้วรอคอยมาเป็นเดือนเป็นปีแล้วก็มี เพราะฉะนั้นไพ่หมายถึงว่าคุณไม่ใช่เจ้าหญิงที่ถูกทิ้งไว้บนหอคอยนะคุณไม่ใช่เจ้าชายที่ถูกทิ้งไว้บนหอคอยนะเจ้าหญิงจะต้องไม่ต้องรอเจ้าชายแล้วเจ้าหญิงต้องเดินออกมาจากปราสาทเป็นต้นที่เหมือนกับยุคนี้มันยุคที่เหมือนกับไม่ใช่แบบเมื่อก่อนนะถูกทิ้งและถูกคำสาปไปต้องรอคอยอยู่บนหอคอยตลอดกาลเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเราสามารถกระโดดลงมาจากหอคอยเราสามารถออกมาจากหอคอยมาต่อสู้กับปีศาจมาต่อสู้กับอะไรด้วยตัวของเราเองได้นะเรามีค่ามากกว่านั้นเราเป็นสาวแกร่งเราเป็นเจ้าหญิงที่มีคุณภาพเราเป็นเจ้าหญิงที่เหมือนกับยุคใหม่นะที่ต่อสู้เพื่อความรักไม่ใช่ปล่อยให้ความรักเนี่ยมาทำร้ายเราอยู่แบบนั้นไม่ได้ถูกขังบนหอคอยถูกคำสาปให้รอใครสักคนหนึ่งด้วยความทรมานแบบนี้ นะครับ My home is my castle นะครับผมก็ขอใจช่วยชาวราศีมีนทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านแล้วก็ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับสวัสดีปีใหม่ชาวราศีมีนทุกท่านด้วยขอให้มีความสุขขอให้สมหวังนะครับสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย